เข้าสู่เดือนมิถุนายนแล้วต้องมีเสื้อลูกไม้สวยๆใส่แล้วค่ะ เริ่มต้นที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้สีขาวนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เป็นงานเสื้อทรงประยุกต์ค่ะ เป็นงานที่เป็นกระดุมด้านหน้าแขนตุ๊กตา ลูกไม้เนื้อคอตตอนฉลุลายสวยมากๆค่ะ รุ่นนี้ทำไซส์ใหญ่สุด สี่สิบหก นะคะ คอเขาจะมีประดับด้วยลูกไม้เล็กๆ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลย สำหรับรุ่นนี้นะคะ ขายดีมากๆค่ะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เพิ่งออกใหม่อยู่ไม่นานนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ด้านหลังก็จะสวยเหมือนด้านหน้าเลย เป็นทรงเข้ารูปนะคะ แล้วก็เป็นกระดุมด้านหน้ามุกแบบนี้เลยค่ะ ตัวที่สองค่ะ รุ่นนี้จะเป็นเนื้อผ้าลูกไม้เนื้อคอตตอนค่ะ ลายกุหลาบนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นงานปักลายนะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาอาจจะสูงนิดนึงนะคะ แต่ว่าสวยสมราคาแน่นอนค่ะ เนื้อผ้าคอตตอนนิ่มๆแบบนี้นะคะ แต่งกับลูกไม้ปักใยสับปะรดค่ะ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ มีไซส์ใหญ่สุดคือไซส์ สี่สิบหก นั่นเอง ลูกไม้ด้านหลังก็คือแน่นแบบนี้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็นออกสีขาวครีมนะคะ งานรุ่นนี้สวยมากนะคะ ถัดมาค่ะรุ่นนี้นะคะ ให้ดูเนื้อผ้าเป็นอย่างแรกเลย ก็คือเนื้อผ้าลูกไม้คอตตอนเช่นเดียวกันค่ะ ลายเสื้อนะคะจะเป็นลายดอกพิกุลค่ะ มีให้เลือกหลายสีเลย สำหรับตัวแรกสีแดงนะคะ สีขาวนะคะ สีส้มอิฐนะคะ สีม่วง นะคะ สีม่วงจะมีอยู่สองโทนเลยนะ ก็คือสีม่วงมังคุดนะคะ แล้วก็สีม่วงอ่อน รวมถึงสีเขียวด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ งานรุ่นนี้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท มีไซส์ สี่สิบหก รุ่นนี้ค่ะเป็นสีเหลืองนะคะ จริงๆเขามีหลายสีนะ แต่สีที่ขายดีมากๆเลย รุ่นนี้ของเขาคือสีเหลืองค่ะ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นงานคอวีกระดุมด้านหน้าแขนจะเป็นแขนกระบอกนะคะ รุ่นนี้สวยมากๆ อันนี้ confirm เลยว่าขายดีสุดๆเลย ถัดไปค่ะจะเป็นงานลายปักลายนะคะ แล้วก็จะเป็นทรงแขนค้างคาวผูกโบด้านหน้าสีชมพูนะคะ เพิ่งไลฟ์ไปล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มิพฤษภานะคะ ซึ่งสวยมากๆ แล้วก็ขายดีมากๆ มีม่วงนะคะ มีชมพู มีส้ม มีขาว มีแดงนะคะ รุ่นนี้เนี่ยการันตีเลยว่าใส่สวยมากๆค่ะ รุ่นต่อไปค่ะเป็นสีขาว คอปาด แล้วก็แขนฟิลิปปินส์ค่ะ เป็นเนื้อผ้าลูกไม้คอตตอนอย่างดี ลายวงกลมนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ขายดีเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเป็นทรงที่คลาสสิกเรียบง่ายนะคะ แล้วก็เหมาะกับการใส่ไปทุกที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไปวัดไปทานข้าวไปทำบุญนะคะ สามารถใส่ได้จบได้ด้วยตัวนี้นั่นเองนะคะ หนึ่งพั หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ลายเขานะคะจะเป็นลาย วงกลมนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะฉลุไม่มากนะคะ แล้วก็มีซับในด้วยเป็นเนื้อคอตตอนอย่างดีเลยค่ะ ตัวสุดท้ายที่จะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือตัวพื้นกลมดอกเทาค่ะ รุ่นนี้เป็นงานสี two-tone นะคะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท มีไซส์นะคะ สามสิบแปดถึงสี่สิบหก เลย รุ่นนี้เขาจะเป็นทรงคอถังนะคะ แล้วก็ซิปอยู่ด้านข้าง เป็นงานที่สวยแล้วก็ขายดีมากๆอีกเช่นเดียวกันค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใครชอบนะคะ ก็รีบเก็บได้เลยนะคะ นี่ด้านหลังเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีกระดุมด้านหลังแล้วก็เป็นซิปข้างแบบนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจเสื้อลูกไม้อยู่นะคะ อยากจะสั่งซื้อลูกไม้เนี่ย สามารถที่จะโทรที่เบอร์ด้านบนได้เลย ศูนย์ แปด ห้า เก้า แปด เก้า เก้า หก หนึ่ง ห้า นะคะ ติดต่อดาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ